มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ช็อกวงการคู่รักดาราดังประกาศปิดฉากชีวิตคู่ แอฟให้กำลังใจ ปิดฉากรักอีกคู่สำหรับความสัมพันธ์สามีภรรยา ของน้ำหวานพิมราเจริญภักดีหรือว่าน้ำหวานซาซ่าและสามีนักร้องหนุ่มชื่อดังกวางสิริสินโชติวิจิตรหรือว่ากวาง เอ บี Normal ล่าสุดนะคะ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวน้ำหวานออกมาเคลื่อนไหว โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวประกาศ ยุติความสัมพันธ์สามีภรรยา เหลือแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน โดยบอกว่าหวานกับพี่กวางตัดสินใจร่วมกันที่จะลดระดับความสัมพันธ์เราลง เหลือแค่ความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาตลอดเวลาที่เราคบกัน ขอบคุณค่ะ ท่ามกลางคนบันเทิงแล้วก็แฟนคลับต่างส่งกำลังใจจำนวนมากแม้กระทั่งแอฟทักษอรก็ได้ให้กำลังใจบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ คู่รักดาราดังประกาศปิดฉากชีวิตคู่ แอฟให้กำลังใจ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ